สวัสดีครับพี่ครับยินดีสู่ช่องเขาเปิดแล้วครับพี่ครับนะวันนี้นะครับผมก็ จะเป็นเจ้าภาพนะครับนะอิฐอิฐ
มาพันมา
เจอเป็นโปรเจกต์อะไรเนาะนะ
แดงนะครับอิฐแดง หน้าองค์ปู่นะครับประมาณ
โอ้โปรเจกต์นี้
เดี๋ยวกี่ก้อนเดี๋ยวรอดูให้พี่ครับก็ร่วมมือช่วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปนับอิฐแดงเพราะว่าลุงจะเอาอิฐบล็อกขึ้นอีกแล้วก็ใส่ต้นไม้ ให้ร่มรื่นนะครับเพื่อมันนั่งเล่นได้
ค่ะ ค่ะ
ต้นไม้มันก็จะบังแดดได้นะครับ ก็ ผมจะเป็นเจ้าภาพตั้งให้พี่ครับยูทูบเบอร์ใครจะร่วมมาร้อยสองร้อยแล้วแต่
นี่นะเป็นสภาพ
นะครับ
ไปไปทางไหน
สภาพอย่าง
อิฐบล็อกนับว่ากี่ก้อนไป
จัดหนูจัดจัดหนูจัด
ไปนับกี่ก้อน
โปรเจกต์มาโปรเจกต์
นี่นะครับ บิ๊กโปรเจกต์
บิ๊กโปรเจกต์
มาไปใส่
มันสิก่อขึ้น คำนวณอิฐ คำนวณอิฐ
บิ๊กโปรเจกต์มา
บล็อก เขาเอิ้นอิฐหยังอิฐแดงบ่
นั่งร่มๆนะครับที่นั่งเล่น ของ เอฟ ซี มาร้านกาแฟนะครับ
นี่นะคะ
เอฟ ซีมาร้านกาแฟก็จะได้นั่งต้นไม้มีต้นไม้ร่มๆนั่งมีเก้าอี้มาตั้งตรงนี้สามสี่ตัว
ค่ะ
เอาต้นไม้มาใส่ตรงนี้เพื่อให้มันสูงขึ้นนะ
โปรเจกต์ใหม่
ต้นไม้มาใส่แล้วก็ มันจะได้ร่มรื่น เอฟ ซี มานั่งกินกาแฟนั่งกินกาแฟชมองค์ปู่
อืม
เพราะว่าเราทำกิจกรรมตรงนู้น
ค่ะ
ก็จะเอาอิฐบล็อกขึ้นนี้สามสี่ชั้นครับแล้วก็เอาต้นไม้มาใส่
เครื่องยาวไหมครับพี่
ยาวนี่เลย
สามสี่ชั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่ต้นไม้
ครับก็ใส่ต้นไม้แล้วก็มันจะได้ร่มรื่นแล้วก็อาจจะมีโต๊ะมาตั้งสี่ห้าโต๊ะให้เอฟ
ปรับภูมิทัศน์นะครับหน้าองค์ปู่เนาะ
ซี มานั่ง
โปรเจกต์ใหม่หมดเลย
นี่นะคะตรงนี้นะคะอิฐตรงนี้เลย นี่นะคะทุกคน
เป็นซื้อมาเริ่มแรก แต่ก่อนเราไปซื้อก็ไปซื้อ
นี่นะคะ
ก้อนละประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ก้อนละเก้าบาท
เก้าบาท
เป็นอิฐมอ
เอามา
ขึ้นอีกสามชั้น
โอ้นี่น่าจะ หลายร้อยอยู่นะ
เป็นร้อยอยู่นะนี่
สามชั้นนะขึ้นอีกสามชั้น
น่าจะประมาณ น่าจะประมาณ
กี่ร้อย
ขึ้นประมาณ
โอ้คนสั่งมาตอนนั้น น่าจะเกือบเป็นพัน
ไม่ถึงหรอก
ห้าร้อยได้ไหม
เอาต้นไม้มาลงเนาะ
ประมาณห้าร้อย
ลมลื่นนะครับทุกคน
นี่คือครับก็
ค่อยก็จำไม่ได้เพราะว่าคนสั่งมาตั้งแต่
นะครับก็
แรกๆเล่นมา
ก็เป็นเจ้าภาพที่พี่นะครับเป็นเจ้าภาพที่จะทำตรงนี้เพราะ
พร้อมกับนั่นบ่
ตรงนี้นะครับเราจะให้
ห้าร้อยเก้า
อันไหน
เอฟ ซี เราจะเอาต้นไม้มาใส่นะ
ห้าสี่สิบห้า
มันคนละหลอด
โอ้ ต้นไม้ดอกอะไรที่มัน
น่าจะ
ที่มันล้ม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 อ่ะล้มล้มลื่นหน่อย
อันเดียวกันมั้ง มันจะมาพร้อมกัน
ล้มล้มลื่นแล้วก็ให้ F ให้ เอฟ ซี นะ
มาแล้วมาแล้วแล้วมาแล้ว
เป็นปู
เอาถามลุงก็ได้
นี่หยอดหกสิบเลย
นี่คือครับ
ห้าร้อยนี้เอาอีกห้าร้อยมันจะขึ้นได้ประมาณสาม
หลวมสองแพ็คแล้ว
ห้าร้อยก้อนห้าร้อยก้อนบอก
เออนี่มัน
ยี่สิบแปดบาท
รู้ว่าเอามาห้าร้อยมันได้ขนาดนี้
ซื้อบิ๊กมอนะคะ
อืมอันนี้ห้าร้อยใช่ไหมพ่อ
ประมาณห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อย
รวมทั้งนั้น
คำนวณแล้วนะคะ
อีกห้าร้อยก็หกชั้นพี่
นี่มันขึ้น
ลุงอีกห้าร้อยก้อน
ขึ้นอีก
มาแล้วนะ
สามแถว
ลุงมาแล้ว
สามชั้น
ได้ประมาณสามแถว
ขึ้นอีกสามชั้น
สามแถว
ลุงจะเอาสองชั้น
เศษเศษ
ก็ตอนเนี้ยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันห้าร้อยก้อนไหมหมดพื้น
อ่า
ฮะ
รวม
ซื้อมาในห้าร้อยก้อน
อืม
คำนวณอีกแล้ว
ทีนี้เรามาวางเนี่ยมันได้ขนาดนี้
อืม
ตรงหน้าไม่ใช่บ่สั่งสั่งใส่สั่งที่หลังเลยเนาะ จะได้รวมตัวนี้
อ๋อ
ที่บอก อิฐอันนี้
หมายถึง
ไปสร้างวันนี้เลยก็ได้
ตั้งข้างหน้านะ
ทำกันเลยก็ได้ลุงนะ ทำไหมทำไปสร้างวันนี้เลยไปลุงพันไปค่อย
อืม
ฮะ
ถ้าสามถ้าสามชั้นสาม
ตั้งได้แล้วแหละ
สามชั้น
ชั้นมันก็แค่นี้
เออขึ้นมาแค่นั้น
เออ
โอเคนะไปครับผมลุง
บิ๊กโปรเจกต์บิ๊กโปรเจกต์
ถ้าทำข้างเดียวอ่ะมันไม่แข็งแรงเห็นไหมมันข้างเดียวมันเป็นอิฐประสานข้างเดียว
ฮะ อืม
นี่หนึ่ง
ถ้าเกิดว่าเราทำขึ้นมาน่ะทำขึ้นมาสามชั้นแล้วทำ เหมือนมีตัวนี้ยึดอีกอีกอันหนึ่งมันจะแข็ง
คือว่าตรงนี้จะเอาต้นไม้มาใส่ใช่ไหมครับแล้วค่อยร่มๆแล้วก็เอาเอาเก้าอี้อ่ะแค่ที่โฮมโปรสามสี่ตัวตั้งกลางตัว
ใช่
เอฟ ซี เขามานั่ง
อย่างน้อยต้องมีเหล็ก
สีขาวๆสวยนะ
อย่างน้อยต้องมีเหล็กโยงมาใส่
อืม
อืมเพื่อ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เอฟ ซีเขามานั่งไงมานั่งเบิ่งนี้ทางเข้าทางคู่ทางเดียว
ปิด
เข้าตรงนี้ก็ได้ ห้าละก้อนนะ ผมจะไปตั้ง
มันก้อนเท่าไหร่เลยพี่
เก้าบาทไม่ไม่ไม่พื้นใช่ไหม
ประมาณนี้แหละลายดอก
อันนี้น่ะ
เก้าบาทเอาเดี๋ยวเอาลายเดิมนะผมหาดูก่อน
ลายดอกบัว
เก้าอันนี้
ลายดอกบัว
ลายดอกบัว
เก้าบาท
ดอกบัวมีอยู่
ห้าละก้อน
อันนี้น่าจะสั่ง
นี่สีทำก็มี
โกบอน
เมนบ่
ที่ถ้ามีบ่หรอ
นี่สีทำก็มีดอกบัว
เพราะว่าที่ที่มันสั่งมาตอนนั้นสั่งจาก โรงที่เขาทำเลย จากร้านที่เขา
นี่หรอ
ทำอันนี้โดยตรงเลย
โดยตรง
อืม
ก็นี่ให้เขาสั่งแบบมีลายป้าแตนสั่งแบบนั้นมาไงน่ะ พันก้อน ทีนี้ค่อยไปสั่งตัวนี้มาพันก้อน
อืม
คนละอย่างกันเลยทีนี้อันนั้นป้าแตนสั่งแบบเสากลม แล้วค่อยสั่งแบบนี้มาทำแท่น มันเลยจากแท่นก็มาใส่นี่
อืม
พันก้อนอ่ะก็เลยมาทำ
แบบ
สามสิบ มันสูงสิบเซน ต่อหกสิบเซน
นี่นะครับบิ๊กโปรเจกต์ หน้าลานองค์ปู่
ถ้าทำสามชั้นนี่คนยังเหยียบเข้าเหยียบออกนะข้ามไปข้ามมายิ่งเป็น
โอ้ อิฐบล็อก ขึ้นอีกสามชั้น
โอ้ยสาม
คนแก่
นะคะ
สามชั้นไม่ไม่ข้ามไม่ข้ามได้แล้ว
นี่ค่ะ
ข้ามไม่ได้แล้ว
ยิ่งเป็นคนแก่เข้ามาโอ้
ลำบากและยามเป็นยาม
เพราะว่าลุงจะเปิดทางเข้าฝั่งนู้นทางเดียวนะตรงศาลาองค์พ่อปู่นะคะ
ต้องเฮ็ดคือเดี๋ยว
เออปิดซะ
ลุงบอกว่า
เออ
โอ้ โห
เออ
ถ้าคนแก่ข้ามมามันก็จะล้ม
สามคุณลุง
อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะคะ
เอาขึ้นมาอีกสามแถวผมครับคุณลุง <laughs> บริฟังน้ำ
อันนี้สิบ อันนี้สิบขนาดนี้ก็สิบเลย
เอาขึ้นซีพูแล้ว
ดูดิหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ล่าสุดเลยนะครับ
เพิ่มขึ้นมาอีกเจ็ด ต้องละทำตัวนี้
เออถ้าสิบซ้ำนั่น
สิบเลยแล้วเนี่ย
สิบซ้ำไอ้เคาน์เตอร์น่ะ
แต่มันบ่นั่นก็เอาแค่ฝั่งนี้ก่อนนะ
สิบเลยละ
สั่งให้เขามาส่งพรุ่งนี้
หืม
เขาไปสั่งวันนี้เขามาส่งพรุ่งนี้ วันนี้วันพระเราทำไม่ได้
เออใช่ว่ะ ลืมไปเลย
พระทำไม่ได้
อืม
สั่งไว้เขามาส่งพรุ่งนี้ เขามาแต่งหน้าปูนที่ลุงจิมกับลุงพันธุ์ทำไว้เลอะเทอะไปหมดโอ้
ไม่บอก
มีพันอีกแล้ว
ทำวันนั้น พ่อไอโอ้ทำ พ่อใครไม่รู้ทำอะ
ผู้ได้เฮ็ดไว้กับผู้นั้นแหละมาแกะบาดอันนี้
สุกกี่ก้อนมันฝืน
นี่
ทำไรครับลุง
นี่อ่ะ ขาวๆเต็มไปหมดเลย
กี่ก้อน
กับไข่ความนะว่า นี่
พ่อใครไม่รู้ชื่อจิมมี่นะ
ทำไม่ได้ปานนี้เด้อ
แถวก็รู้แล้วเนี่ยนับแถว
ผมรับผิดชอบเอง
เดี๋ยวล่าสุด
อ่ะให้มาน้องนับไหม
ผลิตภัณฑ์
นับตัวได้
นี่
คำนวณคำนวณ
จะก้อน
ถ้าทำถ้าทำข้างเดียวอะสูงเลยแล้วถึงนี่เลยนะ
โต๊ะเป็นเก้าอี้
เออ
ถ้าทำข้างเดียวก่อนอะ
อืมเดี๋ยวเราทำข้างเดียวก่อน
ทำข้างเดียวก็ต้องใส่เหล็กเหมือนเดิมเพราะอันนี้ก็ใส่นะ
ต้องใส่ไง
ใส่เหล็กสามขึ้นมา
อืม
ใส่เหล็กเหล็กแทงแทงเป็นเส้นเป็นเส้นไม่ได้นุทำนะไอ้นุก็ทำอยู่นุทำเป็นอยู่
ต้นไม้
ไอ้นุมันชอบนะไอ้นุมันชอบทำงานกำแพงสร้างก่อกำแพงอ่ะ
ไอ้นุชอบเหรอ
มันชอบทำกำแพงกั้น
ชอบก็ได้
ถนัดถนัด
บึ้นนะ
ซื้อเหล็กเลยนะพี่นะ
ช่างเบา
ต้องได้เหล็กสามด้วย
เลขสามเท่าไหร่อ่ะ
เหล็กสามด้วย
เหล็กสามเต็มอ่ะ
ลุงพันจดไว้ดิ
เหล็กสามเต็มครับ
อ่าอะไรอะไรคำนวณอยู่มัน
ตามที่เส้นเลย
ใครทำไล่ดูแล้วงานนี้ ต้องใช้อิฐประมาณกี่ก้อน
กรอกปูนปูนก็ประมาณสองร้อยกระสอบ
หนึ่งร้อยหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยหนึ่งก้อนฮอตพี่ ฮอตพี่ร้อยสอง
หนึ่งร้อยหนึ่งก้อนเจ็ดแถว
เจ็ดร้อยก้อน
ข้างละเจ็ดร้อยเป็นพันสี่
พันห้า
เอาเอาข้างเดียว เอาข้างเดียว
พันห้าร้อยก้อนเนาะ
เดี๋ยวเอาข้างเดียว
ข้างเดียว
เอาข้างเดียวบ่
ข้างเดียวเอาขึ้นมา
ข้างเดียวป่ะ
ก็เจ็ดร้อยก้อน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
พอดีพันก้อนพอดี
เจ็ดร้อยเจ็ดเก้า
ห้าร้อยก้อนห้าร้อยก้อนข้างเดียว
เอาพันหนึ่งพอดีเผื่อไว้อีกสามร้อย
วิศวะคำนวณนะ
แล้วไม่ได้ยังสามร้อย
ทำแล้วนับแล้ว
คือว่าไปโบกเพื่อนจะบอก
เพื่อว่าที่เอาขึ้น
มันแม่นว่าเจ้าคือว่าที่จะวางแผนไปโบกอยู่หลังเพื่อนจะบอก
ผมจะฝังเสาปลาปิ้งลงไป ฝังเสายัง
เอาเอาเล็กก็ได้ตั้นเล็ก
เออเอาเอาเหล็กมาเสริม